เออเดี๋ยวอ่ะให้คุณตั้มซับหน้าสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ
อ
โอ้โห สนุกไหมคะ
เอ
โอ้โห
อเอาอีกไหมคะเออสุดยอดเลยเดี๋ยวมองกล้องก่อนนะคะอีกรูปหนึ่งนะคะขออีกหนึ่งรูปค่ะโอเคไหมคะอ๋อได้
อีกหนึ่งรูปนะคะหนึ่งสองสามโอเค
โอเคค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณไพฑูรย์อ่านโชค
โชคนะฮะ
อ๋อ
โอ้โหถ้าถ้าไปตอนนี้ถ้าพี่ทำรอพี่ทำด้วยผมตกเครื่องไหมฮะถามจริง
อันนี้อันนี้ เดี๋ยวซื้อตั๋วให้ใหม่ค่ะ
ซื้อตั๋วให้ใหม่ด้วยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
พี่ทำงานอะไรครับเนี่ยต่อมาบอกเฮ้ยพวกพี่เขายังจำเราได้อยู่เหรอ
อ่า
ดีใจมากที่ยังนึกถึงนะแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเจอชาวเชียงใหม่และชาวเชียงใหม่วันนี้น่ารักมากๆครับขอบคุณมากๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณครับ
อ่า โอ้โหปรบมือให้คุณตั้มหน่อยได้ไหมคะเออเสร็จนี่แล้วคือกลับกรุงเทพเลยเหรอคะ
ครับ กลับกรุงเทพเลยครับกลับกรุงเทพเลย
ว้าวงานเยอะนะช่วงนี้
ครับพวกเดี๋ยวต้องติดงานถูบ้านกวาดบ้านที่กรุงเทพด้วย
<laughs> เออมีใครสมัครเป็นแม่บ้านไหมคะ
ครับ
ไม่มีหนูนะคะหนูไปนะ
นี่
ฮะ
จริงหรือเปล่า
ไปได้หรือเปล่า
โธ่สบายมาก
<laughs> ผู้จัดการคะหนูล้อเล่นค่ะ <laughs> เอาอย่างนี้ละกัน
มากนะฮะที่เป็นลูกค้าของทาง อีออน นะครับถ้าไม่มีลูกค้าทุกท่านก็คงไม่มี
ค่ะ
อีออน และก็คงผมก็คงไม่มีงานวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะรวมไปถึงถ้าอยากจะเจอเจอกันผ่านทางหน้าจอทีวีนะฮะติดตามได้ช่องวันสามสิบเอ็ดมีหลายรายการอยู่ตอนนี้ที่
ค่ะ ค่ะ
on air นะครับมี
ค่ะ
ค่ะ
Sound Check
โอ้
ที่ทำกับพี่ซานีนะครับมีเกมเสือหิว
ค่ะ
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 นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ
อ่า
YouTube เอ่อ ทรี ดี Channel ครับทำกับคุณโดม
อ่า
มี ดี Talk มีปากแซบ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะฮะยี่สิบน่าจะกรกฎาคมนี้ใช่
โอ
ใกล้ถึงแล้วใก
ยี่สิบนี้
้ใกล้ถึง
ล้ถึง
ใกล้
แล้วใกล้
แล้ว
ถึงแล้วนะคอนเสิร์ตพี่เต๋านะครับปะทะกับพี่ปาน
ถึงแล้ว
อ่า
ซึ่งเราไปเป็นลูกสมุนพี่เต๋าสมชาย
เป็นเกสใช่ไหมคะอ๋อเป็นลูกสมุนเลยเหรอ
ใช่ครับ ลูกสมุนเลย
โอ้ ย
ใช่ไปปะทะกับฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีพี่ซานิพี่จ๊ะ
โอ้
สู้ไหมคะ
อะไรนะครับ
พี่ตั้มสู้ไหมคะฝั่งนู้น
เขาเอาอะไรมาสู้ผมดีกว่า
เอ
เออ
อ
เออ
เป็นอะไรล่ะ
ใครอัดคลิปนี้ไว้แท็กพี่ซานิด้วยนะคะ
แท็กเลยฮะนางเล่นไฮไฟอยู่นะแท็กไม่ขึ้นหรอก
เอ้ย ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับ
<laughs> โอเคนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณตั้มวราวุธค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
ไม่อยากให้ลงจากเวทีเลยอ่ะ
ใช่